ตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ ประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ ตรวจสอบความรู้ความเข้าใจ ตัวอย่าง 3 บวก 5 เท่ากับ 8 5 บวก 3 เท่ากับ 8 16 บวก 7 เท่ากับ 23 7 บวก 16 เท่ากับ 23 209 บวก 1,300 เท่ากับ 1,509 1,300 บวก 209 เท่ากับ 1,509 จำนวน 2 จำนวนบวกกันสลับที่กันได้ ผลบวกยังคงเท่ากันนะครับ มาดูตัวอย่างต่อไปกันนะครับ วงเล็บเปิด 5 บวก 4 วงเล็บปิด บวก 6 เท่ากับ 15 5 บวกวงเล็บเปิด 4 บวก 6 วงเล็บปิด เท่ากับ 15 900 บวกวงเล็บเปิด 100 บวก 78 วงเล็บปิด เท่ากับ 1,078 วงเล็บเปิด 900 บวก 100 วงเล็บปิด บวก 78 เท่ากับ 1,078 วงเล็บเปิด 90 บวก 80 วงเล็บปิด บวก 20 เท่ากับ 190 90 บวกวงเล็บเปิด 80 บวก 20 วงเล็บปิด เท่ากับ 190 จำนวน 3 จำนวนบวกกัน บวกจำนวน 2 จำนวนใดก่อนก็ได้ ผลบวกยังคงเท่ากัน มาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะครับ 9 บวก 0 เท่ากับ 9 0 บวก 9 เท่ากับ 9 0 บวก 485 เท่ากับ 485 485 บวก 0 เท่ากับ 485 จำนวนใดรวมกับ 0 ได้จำนวนนั้น การบวกและการลบสัมพันธ์กัน ตัวอย่างนะครับ 10 บวก 7 เท่ากับ 17 17 ลบ 10 เท่ากับ 7 17 ลบ 7 เท่ากับ 10 540 บวก 90 เท่ากับ 630 630 ลบ 540 เท่ากับ 90 630 ลบ 90 เท่ากับ 540 9 บวก 0 เท่ากับ 9 9 ลบ 9 เท่ากับ 0 9 ลบ 0 เท่ากับ 9 จำนวน 3 จำนวนสัมพันธ์กัน โดยจำนวนที่ 1 รวมกับจำนวนที่ 2 เท่ากับจำนวนที่ 3 จะได้ว่าจำนวนที่ 3 ลบด้วยจำนวนที่ 1 เท่ากับจำนวนที่ 2 และจำนวนที่ 3 ลบด้วยจำนวนที่ 2 เท่ากับจำนวนที่ 1 การหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ ก้องต้องการใช้สแตมป์ 10 ดวง มีอยู่แล้ว 6 ดวง ก้องต้องหาสแตมป์มาเพิ่มอีกกี่ดวงจึงจะพอใช้ มีวิธีคิดหลายวิธีเลยนะครับ กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยมแทนจำนวนสแตมป์ที่ก้องต้องหามาเพิ่ม ประโยคสัญลักษณ์ 6 บวกรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับ 10 รูปสี่เหลี่ยมเรียกว่าตัวไม่ทราบค่า ในที่นี้รูปสี่เหลี่ยมแทนจำนวนสแตมป์ที่ต้องหามาเพิ่ม ก้องคิดโดยใช้การนับต่อจาก 6 เป็น 7 8 9 10 แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมเท่ากับ 4 ส่วนจูนคิดโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ รูปสี่เหลี่ยมหาได้จาก 10 ลบ 6 ได้เท่ากับ 4 แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมเท่ากับ 4 แหม่มคิดโดยลองแทนรูปสี่เหลี่ยมด้วยจำนวนต่างๆ 6 บวกรูปสี่เหลี่ยมเท่ากับ 10 ลองแทนรูปสี่เหลี่ยมด้วย 1 6 บวก 1 เท่ากับ 7 6 รวมกับ 1 ได้ 7 ไม่ถูกต้อง น้อยไป ลองแทนด้วยจำนวนอื่นต่อ ลองแทนรูปสี่เหลี่ยมด้วย 2 6 บวก 2 เท่ากับ 8 6 รวมกับ 2 ได้ 8 ไม่ถูกต้อง น้อยไป ลองแทนรูปสี่เหลี่ยมด้วย 3 6 บวก 3 เท่ากับ 9 6 รวมกับ 3 ได้ 9 ไม่ถูกต้อง น้อยไป ลองแทนรูปสี่เหลี่ยมด้วย 4 6 บวก 4 เท่ากับ 10 6 รวมกับ 4 ได้ 10 ถูกต้อง แสดงว่ารูปสี่เหลี่ยมเท่ากับ มาดูอีกสักตัวอย่างนะครับ แม่ค้าขายอาหารสำเร็จรูปทำอาหารใส่ถุงมาขาย ช่วงเช้าขายอาหารได้แล้ว 30 ถุง ขณะนี้ยังเหลืออยู่อีก 20 ถุง แม่ค้าทำอาหารมาขายกี่ถุง กำหนดให้คอควายเป็นจำนวนถุงอาหารที่นำมาขาย ประโยคสัญลักษณ์คอควายลบ 30 เท่ากับ 20 คอควายเป็นตัวไม่ทราบค่านั่นเองนะครับ มาดูวิธีคิดกันเลยนะครับ วิธีที่ 1 คอควายต้องมากกว่า 30 เพราะมีเหลือ คอควายลบ 30 เท่ากับ 20 ลองแทนคอควายด้วย 40 จะได้ 40 ลบ 30 เท่ากับ 10 40 ลบด้วย 30 เหลือ 10 ไม่ถูกต้อง ลองแทนคอควายด้วย 50 จะได้ 50 ลบ 30 เท่ากับ 20 50 ลบด้วย 30 เหลือ 20 ถูกต้อง แสดงว่าคอควายเท่ากับ 50 วิธีที่ 2 คิดโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ คอควายหาได้จาก 20 บวก 30 ได้เท่ากับ 50 แสดงว่าคอควายเท่ากับ 50 ตัวไม่ทราบค่าเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนจำนวนที่ยังไม่ทราบค่า สัญลักษณ์แสดงตัวไม่ทราบค่าอาจใช้รูป เช่น รูปสี่เหลี่ยม รูปสามเหลี่ยม รูปดาว หรือตัวอักษร เช่น กอไก่ งองู การประมาณผลลัพธ์ของการบวก การลบ วทีเปิดร้านขายเสื้อผ้าบนถนนคนเดิน วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ 1. วันเสาร์และวันอาทิตย์ วทีมีรายได้รวมกันประมาณเท่าไร 2. วันศุกร์และวันอาทิตย์ วทีมีรายได้ต่างกันประมาณเท่าไร 3. รวม 3 วัน วทีมีรายได้ประมาณเท่าไร 4. รวม 3 วัน วทีมีรายได้เท่าไร รายได้จากการขายเสื้อผ้า วันศุกร์ 1,720 บาท วันเสาร์ 2,130 บาท วันอาทิตย์ 2,850 บาท หาคำตอบข้อที่ 1 วิธีคิด หาคำตอบโดยประมาณ 1. หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของแต่ละจำนวน 2,130 ประมาณ 2,000 2,850 ประมาณ 3,000 2. นำมาคำนวณหาผลบวก 2,000 บวก 3,000 เท่ากับ 5,000 วันเสาร์และวันอาทิตย์ วทีมีรายได้รวมกันประมาณ 5,000 บาท หาคำตอบข้อที่ 2 วิธีคิดหาคำตอบโดยประมาณ 1. หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของแต่ละจำนวน 2,850 ประมาณ 3,000 1,720 ประมาณ 2,000 นำมาคำนวณหาผลลบ 3,000 ลบ 2,000 เท่ากับ 1,000 วันศุกร์และวันอาทิตย์ วทีมีรายได้ต่างกันประมาณ 1,000 บาท หาคำตอบข้อที่ 3 วิธีคิด หาคำตอบโดยประมาณ 1. หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของแต่ละจำนวน 1,720 ประมาณ 2,000 2,130 ประมาณ 2,000 2,850 ประมาณ 3,000 2. นำมาคำนวณหาผลบวก 2,000 บวก 2,000 บวก 3,000 เท่ากับ 7,000 รวม 3 วัน วทีมีรายได้ประมาณ 7,000 บาท หาคำตอบข้อที่ 4 วิธีคิด หาคำตอบด้วยการบวกทีละหลัก 1,720 บวก 2,130 บวก 2,850 จะได้เท่ากับ 6,700 รวม 3 วัน วทีมีรายได้ 6,700 บาท ทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ ตัวอย่าง 2,560 บวก 1,348 ผลบวกที่แท้จริง 2,560 บวก 1,348 เท่ากับ 3,908 ผลบวกโดยประมาณ หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของแต่ละจำนวน 3,000 บวก 1,000 เท่ากับ 4,000 3,908 ประมาณ 4,000 ผลบวกโดยประมาณมากกว่าผลบวกที่แท้จริง หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของแต่ละจำนวน 2,600 บวก 1,300 เท่ากับ 3,900 3,908 ประมาณ 3,900 ผลบวกโดยประมาณน้อยกว่าผลบวกที่แท้จริง ผลบวกที่แท้จริงสมเหตุสมผล มีค่าใกล้เคียงกับผลบวกโดยประมาณ กรณีนี้ใช้วิธีการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันหรือจำนวนเต็มร้อย ได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกัน มาดูอีกสักตัวอย่างนะครับ 4,275 ลบ 831 ผลลบที่แท้จริง 4,275 ลบ 831 เท่ากับ 444 ผลลบโดยประมาณ หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของแต่ละจำนวน 4,000 ลบ 1,000 เท่ากับ 3,000 3,444 ประมาณ 3,000 ผลลบโดยประมาณน้อยกว่าผลลบที่แท้จริง หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของแต่ละจำนวน 4,300 ลบ 800 เท่ากับ 3,500 3,444 ประมาณ 3,500 ผลลบโดยประมาณมากกว่าผลลบที่แท้จริง ผลลบที่แท้จริงสมเหตุสมผล มีค่าใกล้เคียงกับผลลบโดยประมาณ ยังมีวิธีอื่นที่จะหาผลลัพธ์โดยประมาณได้อีกนะครับ การประมาณผลลัพธ์อาจทำได้ง่ายๆ โดยคำนวณจากซ้ายไปขวา นำเฉพาะค่าของเลขโดดในหลักซ้ายสุดมาคำนวณ ตัวอย่าง 5,320 บวก 1,861 เท่ากับ 7,181 เมื่อนำเฉพาะค่าของเลขโดดในหลักซ้ายสุดมาคำนวณจะได้ 5,000 บวก 1,000 เท่ากับ 6,000 7,181 ประมาณ 6,000 อีกสักตัวอย่างนะครับ 2,084 ลบ 632 เท่ากับ 1,452 เมื่อนำเฉพาะค่าของเลขโดดในหลักซ้ายสุดมาคำนวณจะได้ 2,000 ลบ 600 เท่ากับ 1,400 1,452 ประมาณ 1,400 การหาผลลัพธ์ของการบวกการลบ บางครั้งต้องการผลลัพธ์โดยประมาณก็เพียงพอในการนำไปใช้ประโยชน์ ไม่จำเป็นต้องหาผลลัพธ์ที่แท้จริง การหาผลลัพธ์โดยประมาณทำได้โดยประมาณแต่ละจำนวนที่เกี่ยวข้อง แล้วจึงนำมาคำนวณหาผลลัพธ์ พิจารณาตามความเหมาะสมว่าควรหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักใดที่คิดได้ง่าย รวดเร็ว และได้ผลลัพธ์ใกล้เคียงกับผลลัพธ์ที่แท้จริง การประมาณผลลัพธ์อาจทำก่อน หรือหลังการหาผลลัพธ์ที่แท้จริง เพื่อนำมาใช้ในการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของผลลัพธ์ที่แท้จริง
การใช้แบบรูปในการบวก 60,000 บวก 80,000 ได้เท่าไหร่นะ ใช้แบบรูปช่วยหาคำตอบสิ มาดูกันเลยนะครับ ใช้หลักและค่าประจำหลักมาช่วยคิด 6 บวก 8 เท่ากับ 14 60 บวก 80 เท่ากับ 14 10 600 บวก 800 เท่ากับ 1400 6,000 บวก 8,000 เท่ากับ 14,000 60,000 บวก 80,000 เท่ากับ 14,000 ข้อสังเกตนะครับ จะเห็นว่านำ6บวก 8 เท่ากับ 14 แล้วเติม 0 เท่ากับจำนวนของแต่ละจำนวนที่บวกกัน แบบรูปในการบวกช่วยให้หาผลบวกในใจได้ง่าย 60,000 บวก 80,000 เท่ากับ 140,000 นั่นเองนะครับ การใช้แบบรูปในการลบ 80,000 ลบ 50,000 ได้เท่าไหร่นะ ใช้แบบรูปช่วยหาคำตอบสิ ใช้หลักและค่าประจำหลักมาช่วยคิด 8 ลบ 5 เท่ากับ 3 80 ลบ 50 เท่ากับ 30 800 ลบ 500 เท่ากับ 300 8,000 ลบ 5,000 เท่ากับ 3,000 80,000 ลบ 50,000 เท่ากับ 30,000 ข้อสังเกต นำ8 ลบ 5 เท่ากับ 3 เติม 0 เท่าจำนวน 0 ของแต่ละจำนวนที่ลบกัน แบบรูปในการลบช่วยให้หาผลลบในใจได้ง่าย 80,000 ลบ 50,000 เท่ากับ 30,000 นั่นเอง